สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันดึกมากนะคะ ก็คือดึกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ ขณะนี้เวลา ห้าทุ่มนะคะทุกคน เกดนั่งทำงานอยู่นะคะกับเซลิม หิวมาก หิวสุดๆนะคะ ก็เลยจะไปเข้าครัวไปหาอะไรกินนะคะทุกคน ซึ่งเวลาปกติเนี่ยตอนที่ไม่ท้องนะคะ ข้าวเย็นเราเนี่ยมื้อเลทสุดเลยก็คือไม่เกินสองทุ่ม ที่บ้านเราก็จะกินกันแบบนี้ แต่พอเกดท้องเนี่ยกลางคืนหิวทุกคืนเลยค่ะ ห้าทุ่มเที่ยงคืน บางคืนเนี่ย ตีสองนะคะ <laughs> ก็ลุกมากิน ก็วันนี้นะคะ ก็เริ่มหิวห้าทุ่มก็คิดว่าน่าจะกินเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดหิวอีกก็คืออดไว้นะคะ เอาไว้ค่อยกินตอนเช้า เราก็เลยจะไปหาอะไรกินกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเข้าครัวกันนะคะ ว่ามีอะไรเหลือให้กินบ้างหรือทำอะไรกินกันบ้างนะคะสลิม Are you hungry? Really? <laughs> สลิมก็หิวด้วยนะคะ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs>
ทำอะไรครับ
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นข้าวนะคะของเซลิมนะคะ เป็นข้าวแบบตุรกี แล้วก็อันนี้เป็นกับข้าวที่เกดทำตั้งแต่กลางวันนะคะของเซลิม นางก็กินอันนี้ได้แหละแต่เกดกินไม่เป็นนะคะทำอย่างเดียว <laughs> อันนี้ก็เป็นแกงถั่วลูกไก่นะคะ แบบสไตล์ตุรกี ในส่วนของเกดนะคะ เกดมีข้าวสวยอยู่ในตู้เย็นที่หุงไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า แล้วก็ไม่มีกับข้าวนะคะ เกดก็คิดว่าจะทำข้าวต้มนะคะทุกคน กินข้าวต้มแหละดึกๆนะคะ เพราะว่าจะได้หลับสบายอากาศเย็นๆด้วยซดร้อนๆก็น่าจะรู้สึกดี ก็เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวต้มกันค่ะ ตา นี่ก็คือข้าวนะคะ ของเกดที่เหลือเดี๋ยวจะเอาไปทำข้าวต้มนะคะ ซึ่งเรามารื้อว่าตู้เย็นมีอะไรให้เราทำบ้างนะคะ ชั้นนี้เป็นผักกระพงกะเพราอะไรต่างๆ เนื้อบดมะระเกดมีมะระเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเกดชอบกินมะระนะ เกดก็จะตุนมะระแช่แข็ง ขนมปัง เอาขึ้นไปก่อน โอเค แล้วก็มีเนื้อ มีปลานะคะ โอเค เราทำข้าวต้มกุ้งดีกว่านะคะ ก็เราได้เมนูแล้วนะคะ ทุกคนคิดว่าข้าวต้มกุ้งเนี่ยน่าจะง่ายสุดไก่เกดก็ต้องเอามาสับมาบดอะไรเงี้ยมันยุ่งยากนะคะ กุ้งเนี่ยง่ายสุดแล้วแล้วเราก็ทำข้าวต้มกุ้งกันนะคะ ข้าวเย็นนะคะ เหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะคะ ซึ่งเกดก็คิดว่าน่าจะทำทั้งหมดเลย แล้วเกดก็เอาไว้กินตอนเช้าพรุ่งนี้เช้าด้วยนะคะ หรือทำนิดเดียวพอ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยกินข้าวไข่เจียวอะไรอย่างนี้เอา ทำนิดเดียวพอค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าต้มไว้ข้ามคืนมันจะไม่อร่อย <laughs> อะไร เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เป็นคนหลายใจตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่นะ มาลงมือทำกันค่ะ ซึ่งเกดก็จะใช้หม้อเล็กๆนะคะ แค่นี้กะว่าแบบชามเดียวนะคะ ก็พอ นี่ในส่วนของกุ้งนะคะ ก็แช่แข็ง ซึ่งมีตัวเดียวที่หลุดออกมา อันอื่นมันแข็งมากเลยอะทุกคน ก็กินตัวเดียวก็ได้ <laughs> โอเคนะคะ เกดก็กินแค่ตัวเดียวนี่แหละทุกคน ขี้เกียจแกะมันนะไม่เป็นไรหรอกดึกแล้วไม่ต้องกินเยอะนะคะ ก็คือข้าวต้มกุ้งนะคะ ใส่กุ้งตัวเดียวพอ อันนี้เก็บกลับเอาไปที่เดิมนะคะ <laughs> วิธีการทำของเกดนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ อันนี้เป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ หรือว่าสามเกลอที่เกดปั่นตำมาให้ละเอียดเรียบร้อย แล้วก็เอามาแช่ฟรีซไว้นะคะ มันจะได้กินได้นานๆเนาะ เกดก็จะหักมานิดนึงนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยก็ยังเก็บไว้ เกดจะทำแบบเป็นร่องนะคะ ก็คือทำให้มันเป็นแผ่น แล้วก็เอาตะเกียบนะคะ ตัดตัดตัดให้มันเป็นร่อง แล้วก็ใส่ช่องฟรีซ แล้วเวลาเราจะกินเนี่ย เราก็หักแค่ร่องเดียวมา มันก็จะง่ายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เก็บไว้นะคะ เกดก็จะตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวที่นี่มันจะสีเข้มมากนะคะ ใส่นิดเดียวก็เหมือนซีอิ๊วดำแล้วอะเกลือค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเลยค่ะทุกคน แล้วก็ต้มจนข้าวแตกนิดนึงนะคะ พอข้าวแตกประมาณนี้นะคะ ก็ได้แล้วแหละเกดชิมนะคะ ว่ารสชาติมันอร่อยหรือยัง อืม อร่อยแล้ว เดี๋ยวค่อยไปปรุงเพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่กุ้ง <laughs> ใส่กุ้งของเรานะคะ ลงไปที่แกะแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ปิดไฟเลยจ้ะ แล้วก็โรยผักชีนะคะ หรือว่าขึ้นช่ายก็ได้ เกดมีผักชีเยอะนะคะ อันนี้ผักชีนะคะ ทุกคนเกดเก็บไว้แบบ ทำให้มันแห้งนะคะ แล้วก็มาห่อกระดาษทิชชู่ เกดเก็บได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะทุกคน อันนี้คือเดือนเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ดูสิทุกคน มันยังแบบว่าเขียวแบบเหมือนเหมือนใหม่อ่ะสดมากเลยนะคะ มันก็จะมีแบบช้ำๆนิดนึง เราก็ต้องมาดูถ้าเกิดว่ามันช้ำๆเนี่ย เราก็ต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ต้นอื่นเนี่ยช้ำไปด้วยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็คือเอาออกทิ้งนะคะ แต่ที่เหลือเนี่ยทุกคนดูสิ ว่ามันยังแบบสดมากอยู่นะคะ นี่เดือนกว่าแล้วนะคะ นี่เกดก็เอามาซักนิดหน่อยนะคะ เอามาโรยหน้ามันเฉยๆ แค่นี้นะคะ ทิชชู่เนี้ยมันเปียกแล้วนะคะ มันมันฉ่ำน้ำแล้วมันจะทำให้ผักชีเราเนี่ยแฉะแล้วก็เน่านะคะ เกดก็จะเปลี่ยนทิชชู่ใหม่นะคะ ไม่บ่อยนะคะ ทุกคนที่เปลี่ยนเราก็ไปดูว่ามันมันเปียกหรือเปล่านะคะ ทิชชู่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ผักชีเนี่ยใส่เลย ม้วนม้วนม้วนให้แน่นๆนะคะ แค่นี้นะคะทุกคน แล้วก็เอายางมัดไว้หน่อยเดี๋ยวมันหลุด แค่นี้นะคะทุกคน ง่ายมากเลยเก็บเก็บได้อีกเป็นเดือนนะทุกคน ไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะคะ เพราะว่าผักชีเนี่ยมันเป็นผักที่เน่าเร็วใช่ไหม พอเราเก็บแบบนี้มันก็อยู่ได้นานนะคะ นี่นะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ โรยเลยค่ะ เกดก็กินในหม้อนี่เลย แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวนะคะ อันนี้เกดก็เจียวไว้นะคะ นี่ โอ้ยโอ้ย นี่ใส่ลงไป เพิ่มความหอมนะคะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วอะทุกคน ดูซิ กุ้งนะคะ <laughs> เอ็นดู มีอยู่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน อันนี้คือข้าวต้มกุ้งของเกดนะคะ ในค่ำคืนนี้ ในส่วนของเซลิมนะคะ ก็จะเป็นแกงอันนี้นะคะ เมนูนี้นะคะ เป็นอาหารตุรกีที่ทุกคนถ้าเกิดว่า search ใน Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าอาหารตุรกีเนี่ย ก็จะเจอเมนูนี้นะคะ เขาเรียกว่าแกงถั่วลูกไก่นะคะ หรือว่าคนตุรกีเนี่ยเรียกว่าโนหุดนะคะ เรียกว่าเป็นอาหารสุขภาพเลยแหละทุกคนดูสิ น่ากินมากนะคะ แต่เกดกินไม่เป็น <laughs> เกดก็กินในหม้อเลยนะคะทุกคน เกดก็จะปรุงรสนิดหน่อยเพราะว่าเกดกินจืดๆไม่เป็นทุกคน <laughs> ก็คือเกดคือผู้ที่ทำทุกอย่างให้เป็นต้มยำนะคะ ก็จะใส่พริกนิดนึงนะคะ นิดเดียวจริงๆ ให้มันมีแบบเผ็ดปลายลิ้นนิดหน่อย ซึ่งเกดก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าเกิดเกดช่วงที่ให้นมลูกเนี่ยเกดต้องงดกินเผ็ดไปเลย งดกินพริกไปเลย เกดจะทำยังไงดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมื้อไหนที่เกดกินข้าวแล้วมันไม่เผ็ดอ่ะ เกดกินข้าวไม่อร่อยทุกคนรู้สึกเหมือนกินข้าวไม่อิ่ม มันติดรสเผ็ดมาตั้งแต่เด็กนะคะ อันนี้เป็นพริกน้ำส้มนะคะ ที่เกดทำไว้ เอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้นะคะ หนึ่งช้อน Aşkım yemek hazır มันมีความหอมแบบว่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวเข้าไปอีก ผักชีเข้าไปอีกนะคะ หอมมาก ขอบคุณครับ Sen de afiyet olsun.
Teşekkürler. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณ
ปกติเนี่ยสลิมก็ไม่กินมื้อดึกนะคะ แต่ว่าพอเกดกินตอนท้องเนี่ย <laughs> ก็กินเป็นเพื่อนนะคะ <laughs> อืม อร่อยมาก โล่งคอมากเลยทุกคน อร่อย สลิสลิมอิ่มจนไปต่อผลไม้แล้วอะ <laughs> สลิมบอกว่าช่วงนี้นะคะ เกดหิวตลอดเวลาทุกคน ตอนกลางคืนเวลาเกดหลับใช่ไหมคะ คือหลับไปแล้วนะ แต่ว่าสลิมบอกว่าท้องเกดยังร้องแบบโครกคากโครกคากอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกอะคืนแรกที่นางได้ยินนะนางก็ตกใจว่าเสียงอะไรเหมือนแบบว่าคนมาขึ้นบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นางก็แบบเหมือนตั้งใจฟังแล้วสรุปมาจากท้องเกดนะคะ <laughs> เสียงดังมากนางบอกแล้วก็ดังทุกคืนเลยนะคะ ขนาดหลับแล้วยังแบบรู้สึกหิวอะไรเงี้ย ตื่นมาตอนเช้านี่ต้องต้องรีบกินเลยนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวจะเป็นลม อืมบายบาย อืม <coughs> อิ่มแล้วนะคะ กินไม่หมด เพราะว่าข้าวมันอืดอะ ซดแต่น้ำ ไม่ไหวแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เกดก็มาทำข้าวต้มกุ้งนะคะ พูดคุยกับทุกคนนะคะ เพราะว่าตัวเล็กหิว <laughs> เอะอะอ้างลูกตลอดเลยเวลาหิวนะคะ บอกสลิมลูกหิว สลิมบอกว่าทำไมลูกหิวบ่อยจังเธอไม่หิวเลยเหรอ <laughs> เป็นคนท้องเนี่ยเราก็มีข้ออ้างได้นะคะ ก็คืออ้างลูกไว้ก่อน อะไรก็อ้างลูกไว้ก่อนนะคะ อ้วนขึ้น อ๋อท้องค่ะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เกดก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อน เพราะว่าเกดมีงานค้างอยู่นะคะ เกดจะต้องไปเคลียร์บัญชีนะคะ <laughs> เกดต้องไปทำงานนะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอของเกดนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย